สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมเช่นเคยครับศรีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีวัวมาขายอีกเช่นเคยนะครับ เป็นวัวสาวนะครับ วัวสาว ทับไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ ผ่านการ ตรวจอัลตราซาวด์หรือว่าตรวจท้องนะครับ ก็จะเป็นวัวสาวนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของวัวตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ของวัวตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็วัวตัวนี้นะครับ จะเป็นวัวสาวนะครับ วัวสาวเป็นใบ OF นะครับ OF 1 นะครับ ซึ่งทับไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการตรวจ ท้องตั้งครรภ์นะครับ ทับพ่อคุมฝูงนะครับ เป็นบราห์มันเลือดร้อยฟาร์มต้นคนนะครับ เป็น สายวินเชสเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความสูงนะครับ นี่ครับ ครับ ไม่แน่ใจว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับ แต่ว่าอ้วนนะครับ ผิวมันขึ้นนะครับ อ้วนสวยนะครับ นี่ครับ นะครับ 0205 F1 ครับ ตัวนี้ครับมีใบพร้อมนะครับ มีใบพร้อมนะครับ เดี๋ยว เราจะให้ดูตอนช่วงท้ายคลิปนะครับว่าพ่อตัวไหนทับแล้วก็ ผลงานของลูกที่ได้ทับไว้นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับแดงครับ แดงดีนะครับ ความสูงก็อยู่ที่150บวกนะครับอยู่ประมาณผมกะนะครับ ประมาณ155ขึ้นนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ155ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ครบเครื่องนะครับสีแดง จิ้มดำนะครับ แดงจิ้มดำนะครับนะครับ นี่นะครับ แดงแดงนะครับ เป็นวัวสาวครับ สาวท้องแรกนะครับนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะเป็นสัตว์นะครับ แต่ว่าซึ่งตัวนี้ได้ทำการปิดการขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ที่ว่าเคยได้ลงไว้นะครับ ก็ปิด การขายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทับนะครับ แต่ก็เริ่มจะเป็นสัตว์แล้วครับ ตัวนี้จะอ่อนกว่าตัวที่ใส่ขุม ครับ อายุอ่อนกว่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ หลบหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับ เขาจะไม่ค่อยคุ้นชินกับคนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็น ผมปล่อยไว้แปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าทุ่งหญ้าสีเขียวธรรมดาธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตัวที่ ผลงานตัวที่เขาทับไว้นะครับ ก็คือตัวเล็กนี่นะครับ ตัวแดงเล็กนี่นะครับ จะเป็น ที่พ่อทับไว้นะครับ ก็คือผลงานของพ่อทับที่ว่าตัวเมื่อกี้ทับไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นลูก เป็นพ่อของเขาจะเป็นสายวินเชสเตอร์นะครับ ลูกเป็น ลอตโต้นะครับพ่อเขาจะเป็นลูกลอตโต้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ แดงๆนะครับ แดงเข้มนะครับ ส่วนพ่อก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พ่อจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ไว้ทับไว้นะครับ จะเป็นตัวนี้ทับนะครับ ตัวนี้ทับไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะทับไว้นะครับ ให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ทับไว้นะครับ เหมือนขาเขาจะเจ็บนะครับ ขาตรงข้อขาบวมนะครับก็เลย ทำการฉีดยาไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันราคาในช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ก็ผ่าน การทับไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ 0205นะครับ ผ่านการทับไปแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แดงๆสวยๆนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ กดตามลิงก์หรือว่าเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามราคาได้นะครับ หรือว่าอยากจะคุยรายละเอียดได้หมดนะครับ ราคาเดี๋ยวผมบอกไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมให้ดูนะครับ ขาเขินนะครับ รับประกันนะครับ รับประกันไม่ตกไม่ถอนนะครับนี่นะครับ มาเริ่มยืนนิ่งนะครับดูนะครับดูนี่เลย นี่นะครับ สวยๆนะครับแดงๆสวยๆอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับ แต่ว่าดูลักษณะวัว อย่างกับถ้าพี่น้องบางท่านอาจจะเป็นเซียนนะครับ อาจจะดู ว่าค่อนข้างที่จะน่าจะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าท้องหรือไม่ท้องนะ เราก็ไม่อยากจะ รบกวนมากนะครับ เพราะว่าถ้า ท้องมันอาจจะทำให้ลูกกระทบกระเทือนได้ครับ ถือว่าผิวมัน มันขึ้นสวยขึ้นนะครับ ผิวใสขึ้นนะครับ อ้วนขึ้นนะครับนี่ครับ อ้วนขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าท้องไม่ท้องนะครับ ก็ถ้ามีท่านไหนสนใจก็ ราคาอยู่ว่ากันที่ ต้องบอกงี้นะครับ ราคาที่ผมบอกนะครับ ไม่ใช่ราคาที่พร้อมส่งนะครับ ถ้าพี่น้องอยู่ไกลนะครับ ผมก็ต้องจ้างรถไปเหมือนกันนะครับ ก็ ต้องว่ากันตามราคาที่ ตามราคารถนะครับ ผมไม่ได้มีบริการส่งฟรีนะครับ ก็ถ้า มาเอาเองก็จะลดให้ได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ หลังนะครับ นี่นะครับ ราคาตัวนี้ก็หาครับ บอกไว้นะครับ50คะแนนนะครับตัวนี้นะครับพร้อมใบนะครับ วัวพร้อมใบนะครับไม่ พร้อมใบทับแล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่า ผ่านการ ยังไม่ได้ตรวจครรภ์นะครับก็เลยว่าไม่แน่ใจว่าท้องไม่ท้องแต่ให้ดูลักษณะของวัวนะครับวัวอ้วนแล้วนะครับ ก็ต้องพิจารณาเขานะครับ แต่ถ้ามันท้องก็ต้องว่ากันอีกราคาหนึ่งนะครับ นี่นะครับดูนะครับดูราคา ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับทักมาได้เลยครับโทรมาได้เลยนะครับ ก็ว่ากันที่50คะแนนนะครับ ค่ารถอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้ครับเราคุยกันไม่ยากอยู่แล้วครับถ้าติดตามมาจาก YouTube นะครับ ครับ ก็ มี ข้อความหรือว่าข้อสนใจนะครับทักมาเลยนะครับทักมาทาง ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับถ้าชื่นชอบก็ ทักมาคุยกันได้นะครับมาพูดคุยกันได้ สอบถามเรื่อง อื่นได้ครับ สามารถที่จะคุยกันได้อยู่นะครับเพราะว่า คำปรึกษานะครับให้คำปรึกษา นี่ครับตัวแดงนี้ครับเราให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัวเรื่องยาเรื่องอะไรนะครับ เรามีความรู้ก็สามารถที่แบ่งปันกันได้นะครับ ก็นะครับวันนี้ผมชินวัตรศรีตานะครับ ก็ถ้าชื่นชอบวัวตัวนี้นะครับก็ทักมาคุยตามลิงก์หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับหรือว่า ID Line ก็ได้ครับจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับวันนี้ผมก็มีวัวมาขายเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีวัวมาขายหรือว่าข้อ คำแนะนำดีๆก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ